มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับในระหว่างที่ CJ กับวูซี่กำลังเล่น ไฮโลกันอยู่
Are you sure, man?
ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับก็คือเล่น ไพ่กันนี่แหละนะครับ
Yeah, you want for five cards?
ลูกน้อง
Take a look at these two chips.
ก็เดินมาเอาชิปปลอมให้กับหัวหน้าดูนะครับแต่วูซี่มันดูไม่ได้นะครับ
One's a fake. That's amazing. You didn't even touch it.
เนื่องจากมันตาบอดนะครับก็เลยให้
No, I just took a guess.
CJ เป็นคนดูให้นะครับ CJ ก็บอ กว่าดูเหมือน
Oh yeah, the dragon on this got the sunglasses and the white stick.
ว่าไอ้รูปมังกรนี่มัน จะแปลกๆนะวูซี่และวูซี่ที่ได้ยินแบบนั้นนะ
Sweet bastards.
ครับก็เลยโกรธเป็น
I'll make sure the cashiers are extra vigilant.
อย่างมากนะครับและพวกวู ซี่ก็วิเคราะห์กันนะครับน่า
It's obvious where these chips are coming from.
จะเป็นฝีมือ
The Sindacco family owns a plastics factory across town.
ของพวกซีดา โก้เพราะว่าพวกซีดา โก้มีโรงงานพลาสติกอยู่
I'm gonna blow their shit.
ทั่วเมือง
Man, look, don't trip.
เลยมันต้องผลิตพลาสติกพวก นี้และทำชิปปลอมมาเล่นที่คาสิโนของเราแน่เลยและวูซี่ก็กำลังจะไปเอาคืนนะครับแต่
I got you.
CJ บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวฉันจัดการให้และตอนนี้เราก็เดินทางมาที่โรงงานพลาสติกของพวกซีดาโก้แล้วนะครับแต่ดูเหมือนว่าตัวเกมมันจะบอกให้เราเข้าไปทางอื่นนะครับเนื่องจากประตูตรงนี้มันไม่เปิดขึ้นนะครับแต่ว่าเรามึนนะครับก็เลย <laughs> ปีนเข้าไปเลยและทีนี้เราก็ต้องไปจัดการพวกมันนะครับตัวเกมที่จริงแล้วมันจะให้เราใช้เลื่อยไฟฟ้านี่แหละนะครับแต่ผมรู้สึกว่ามันโหดเกินไปนะครับเดี๋ยวเด็กดูไม่ได้ <laughs> เราก็เปิดฉากเลยนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนี่เลยพวกมันบอกว่ามาย้ำพวกมันถึงถิ่นขนาดนี้ CJ ไม่น่ารอดนะครับจังหวะนี้แต่ว่าเราก็ต้องต่อสู้กับพวกมันนี่แหละนะครับและจุดประสงค์ที่ CJ มาที่โรงงานนี้นะครับก็คือต้องมาทำลายโรงงานผลิตชิปปลอมของพวกมันนะครับโรงงานแห่งนี้ก็คือโรงงานพลาสติกนะครับและมันก็ผลิตชิปปลอมด้วยนะครับนี่เลยแล้วก็จัดการพวกมันนะ และถ้าเราจะเล่นให้มันยิงง่ายๆนะครับก็คือต้องใช้จอยนะครับเพราะว่ามันจะล็อกเป้าให้แก่เราเองครับนี่เราก็จะเล่นง่ายขึ้นมากเลยนะ ถ้าเรายิงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็รีบหนีไปเลยนะนี่เลย <laughs> รีบหนีเลยครับลุงขอโทษด้วย ขอโทษด้วยโอ้โหขอโทษด้วยป่ะแล้วก็วิ่งหนีเลยนะครับและหลังจากที่เราหนีออกมาได้นะครับแล้วก็กลับไปหาวูซี่เลยนะครับดูเหมือนว่าจะไม่มีใครตามลงมานะครับตอนนี้และเราก็เดินทางเข้ามาหลบที่คาสิโนของวูซี่ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับทำได้ดีมากซีจวย มาต่อกันที่ภารกิจต่อไปครับ CJ จะได้รับ
Hello?
สายโทรศัพท์จากเพื่อนเก่านะครับก็คือเดอะทูนั่นเองครับ
Who am I speaking to? It's CJ. Hey, Truth, is that you?
เดอะทูก็เล่าว่าเมื่อ2
Maybe.
คืนก่อนนะฉันพาเพื่อนไปเดินเล่นในทะเลทรายอันลึกลับ
Might be a government algorithm trying to pick your brain. Don't admit anything.
และฉันก็ได้เผชิญหน้ากับมนุษย์ต่างดาวและคิงคองด้วยและ CJ ก็บอกว่า
Whatever, man. What's up? I need a favor, Carl. I like a cash in my chips. Your credit good?
ฟังดูน่า สนุกนะเป็นยังไง
I took some fellow travelers deeper into the desert of
บ้างประโยค คำถามฝรั่งฝรั่งนะครับและเดอะทูก็พูดต่อนะครับ
Sorry, a few nights back.
บอกว่าความจริงนั่นแหละมันคือปัญหาฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
We faced the interlight
ว่าตอนนี้ทำไมฉันอยู่ที่เมืองลอสซานโตสและฉันก็อยู่ในโรงอาบน้ำญี่ปุ่นด้วยและฉัน
Sound fun. How'd it go? That's the problem. I don't know. Los Santos.
เพิ่งรู้สึก
I woke up in a Japanese bathhouse about an hour ago.
ตัวเมื่อประมาณ1 ชั่วโมงที่แล้วและฉันไม่รู้ว่า
I have no idea how I got here or where the others are.
มาอยู่ที่นี่ ได้ยังไงความจริงที่ฉันจะบอกนายก็คืออยากจะให้นายไปรับ
Fantastic sunset.
เพื่อนชาวอังกฤษของฉันที่หายตัวไปหน่อย
Best don't looking for them up there.
และให้เราเดินทางไปที่กลางทะเลทรายเลยนะครับ เราก็จะได้เจอกับตัวละครตัวใหม่ครับ 2 ตัวละครครับที่มีชื่อว่าแม็กเซอร์กับพอครับ 2 คนนี้เป็นเพื่อนกันนะครับ และ 2 คนนี้กำลังเมาแออยู่นะครับ แสดงว่าเดอะทูจัดหนักเลยทีเดียวเชียวนะครับ ขนาดเดอะทูยังไปโผล่ที่เมืองลอสซานโตสนะครับ ไปได้ไงเนี่ย และ 2 คนนี้ก็บอกว่าฉันรู้จักเคนโรเซนเบิร์ก มันอยู่ที่เมืองลัสเวนจูรัส และซีเจก็อาสาที่จะไปส่ง 2 คนนี้นั่นเองครับ และในระหว่างทางนะครับ เจ้าพอก็เห็นป้ายฟาร์มงูนะครับ ก็นึกขึ้นลางๆนะครับ ว่าเมื่อคืนนี้เหมือนฉันเคยเห็นป้ายฟาร์มงูนี้มาก่อน ส่วนเจ้าแม็กเซอร์นะครับ ก็เลยแนะนำให้จอดแล้วก็ถามกับคนท้องถิ่นแถวนั้นดูนะครับ ว่าเคยเห็นพวกเราหรือเปล่า พอลงรถเท่านั้นแหละนะครับ ดูเหมือนว่าจะมีคนท้องถิ่น2คนเดินออกมานะครับ และมันก็บอกว่าเมื่อคืนนี้พวกเรามีเรื่องกับพวกแก และคนในฟาร์มงูมันก็เลยขับรถไล่ยิงเรามาถึงเมืองลาสแวนจูรัสเลยนะครับ และหลังจากที่เราสลัดแก๊งพวกชาวท้องถิ่นได้แล้วนะครับ เราก็เดินทางมาถึงสำนักงานของโรเซนเบิร์กนั่นเองครับ พอเรามาถึงแล้วนะครับ รู้สึกว่าโรเซนเบิร์กนะครับจะเปลี่ยนไปเยอะมากนะครับ ผมพี่แกก็หายไปครึ่งหัวด้วยนะครับ จังหวะนี้ และพอเราเข้าไปถึงแล้วนะครับ เราจะได้รู้ว่าเจ้าพอคนเดียวนะที่รู้จักกับเคนโรเซนเบิร์กนะครับ และเจ้าพอก็ได้แนะนำเจ้าแม็กเซอร์กับ CJ ให้เคนโรเซนเบิร์กได้รู้จักแต่ดูเหมือนว่าเคนโรเซนเบิร์กจะไม่พร้อมพบใครทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้พี่แกบอกว่าฉันรู้สึกกดดันเป็นอย่างมาก ครอบครัวมาเฟียก็คือพวกแก๊งคาราคูล่า มันกดดันฉันและธุรกิจของฉัน ฉันอุตส่าห์ย้ายมาจากเมืองไวซิตี้มาอยู่ที่เมืองนี้ และพอนะครับก็เลยบอกว่าถ้างั้นซีเจนายกลับไปก่อนนะ งั้นให้เคนโรเซนเบิร์กพักก่อน เดี๋ยวพวกเราจะโทรหานายเองในภายหลัง และ CJ ก็โทรหาวูซี่นะครับ บอกว่าฉันรู้วิธีแทรกซึมเข้าไปในคาสิโนของพวกคาราคูล่าแล้ว แค่นี้ก่อนนะ ไว้เจอกัน และให้เราเดินทางมาที่คาสิโนคาราคูล่านะครับ คาราคูล่านะครับ ก็คือคาสิโนของพวก 3 แก๊งนั่นแหละนะครับ ซึ่งเป็นคาสิโนคู่แข่งของวูซี่นั่นเอง แต่ว่าพวกนั้นไม่รู้จัก CJ นะครับ CJ ก็เลยแทรกซึมเข้ามาได้นะครับ และผู้จัดการนะครับก็คือเจ้าโรเซนเบิร์กนี่แหละนะครับ ที่โรเซนเบิร์กมันกุ้มนะครับ ก็คือตอนนี้ 3 แก๊งมันไม่ไว้ใจกันนั่นเองนะครับ 3 แก๊งก็ทวนให้อีกรอบนะครับ ก็จะมี Leone Family Forelli Family และ Sindacco Family นะครับ 3 ครอบครัวนี้มันก็เป็นครอบครัวกันแหละนะครับ แต่ระหว่างแก๊งนะครับ มันก็จะมีความละหองละแหงกันนะครับ และการไม่ไว้ใจกันนั่นเองครับ และเคนโรเซนเบิร์กก็ไล่ยาวเลยนะครับ ว่าเมื่อก่อนนะอะไรอะไรมันก็ดีไปหมด แต่ตอนนี้ทุกคนกลับมาระแวงกัน และครอบครัวก็ไม่เป็นครอบครัวอีกต่อไป และสิ่งเลวร้ายที่สุดก็คือไอ้ตระกูลฟอเรนลี่ มันกำลังไปหาเจ้าจอนนี่เพื่อที่จะซักถามเรื่องเกี่ยวกับฉัน และเจ้าจอนนี่ กำลังโคม่าอยู่ที่โรงพยาบาล มันกุมความลับของฉันไว้เยอะเลย แต่โรเซนเบิร์กไม่รู้นะครับว่า CJ นี่แหละนะครับเป็นคนทำให้จอห์นนี่เข้าโรงพยาบาลนะครับ และ CJ ก็เสนอแผนขึ้นมานะครับ บอกว่าโอเค ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปพาเจ้าจอห์นนี่ไปหลบยังที่ปลอดภัยเอง
There you go, my love. Things ain't so bad, are they? Bada bing!
และในภารกิจนี้เราก็ไปที่โรงพยาบาลก่อนเลยนะครับ ก็คือไปรับเจ้าจอห์นนี่นะครับ แต่จอห์นนี่ถูกพวกฟอร์เรลลี่รับตัวออกไปแล้วนะครับ และ CJ ก็ต้องไปตามล่าหาเจ้าจอห์นนี่แหละนะครับ ในภารกิจนี้นะครับแล้วก็หารถพยาบาลที่ขับหนีเรานะครับ คันไหนที่ขับหนีเราก็คือคันนั้นแหละนะครับ ก็จะมีพวกฟอร์เรลลี่มันลักพาตัวเจ้าจอห์นนี่ไปนะครับ พอเราได้ตัวจอห์นนี่มาแล้วนะครับ แล้วก็ไปส่งจอห์นนี่ที่โรงฆ่าสัตว์ของพวกซีดาโก้เลยนะครับ ก็จะมีคนออกมารับนะ ภารกิจนี้ก็จะเสร็จสิ้นนะครับ มาต่อที่ภารกิจต่อไปครับเคนโรเซนเบิร์กกำลังทำอะไรอยู่ไม่รู้นะครับ เนื่องจากเคนโรเซนเบิร์กสูดไปเยอะมากเกินไปนะครับ ก็เลยทำให้เคนโรเซนเบิร์กอาการกำเริบขึ้นมานะครับ เขาหมายความว่าอาการกำเริบนี้ทำให้เคนโรเซนเบิร์กมั่นใจมากขึ้น และพูดกับ CJ ว่ามันน่าตื่นเต้นมากเลยนะทอมมี่ เหมือนกับครั้งก่อนๆเลย CJ ก็งงนะครับ ใครวะคือทอมมี่ และมันทำให้เคนโรเซนเบิร์กมั่นใจมากขึ้นและพูดขึ้นว่าฉันต้องแสดงให้เมืองนี้เห็นว่าใครเป็นหัวหน้ากันแน่ และฉันต้องไปคุยกับเจ้าจอนนี่สักหน่อยที่โรงฆ่าสัตว์ของครอบครัวซินดาโก้ และเคนโรเซนเบิร์กก็เรียก CJ ไปขับรถให้นะครับ
Rack 'em up, Macca. What's the matter with you?
และในภารกิจนี้เราต้องพาเคนโรเซนเบิร์กไปที่โรงฆ่าสัตว์เพื่อที่จะไปคุยกับจอนนี่นั่นเองนะครับ แต่ในระหว่างทางนะครับดูเหมือนว่าเคนโรเซนเบิร์กจะเป็นคนขอให้ CJ มาด้วยซะงั้นเชียวนะครับ เพราะว่าถ้า CJ ไม่มาด้วยเคนโรเซนเบิร์กมันจะไม่มั่นใจนั่นเองนะครับ พอมาถึงแล้วก็จะได้เจอกับจอนนี่นะครับ แต่ CJ ก็หลบอยู่ด้านหลังนะครับ เพื่อไม่ให้จอนนี่เห็นนะครับ แต่ทำยังไงได้มาแค่2คนนะครับ มันต้องเห็นกันอยู่แล้ว พอจอนนี่ได้เห็น CJ เท่านั้นแหละนะครับ มันก็หัวใจวายตายไปซะงั้นเชียวนะครับ ก่อนตายมันพูดว่าไอ้คนนี้แหละที่ทำให้ฉันเข้าโรงพยาบาลและอาการโคม่า
Damn, that nigga fucked up.
และพวกแก๊งซิดาโก้ที่อยู่ด้านในมันก็ได้ยินดังนั้นนะครับ และมันก็หันมาโจมตีพวก CJ เลยนะครับ เพราะว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้จอนนี่ตายนะครับ ไอ้พวกนี้มันก็ทำถูกนะครับ มันก็จะมาแก้แค้นให้กับลูกพี่หรือว่าเพื่อนของมันนั่นแหละนะครับ แต่ฝั่งของ CJ นะครับก็ต้องจัดการคนในโรงงานให้หมดด้วยนะครับ เหตุผลก็เพราะว่ามันจะทำให้ไม่มีพยานรอดชีวิตออกไปได้นะครับ เพราะว่าพวกนี้ มันเป็นคนของซินนาโก้และมันก็เป็นคนของพวกแก๊งคารากูล่าด้วยนะครับและเจ้าโรเซนเบิร์กมันก็ทำงานให้กับพวกแก๊งคารากูล่าอยู่นะครับถ้าสมมติว่ามีคนรอดไปได้ไอ้เคนโรเซนเบิร์กมันก็จะซวยนั่นเองนะครับและ CJ ก็อาสาเก็บเรียบทั้งโรงงานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและหลังจากที่เราเก็บทั้งโรงงานแล้วนะครับเราก็พาโรเซนเบิร์กกลับไปส่งที่คาสิโนนั่นแหละนะครับและ CJ ก็บอกว่าเดี๋ยวฉันจะหาวิธีช่วยนายเรื่องนี้เองนายกลับไปที่สำนักงานนายก่อนแล้วกันนะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง JOETHz ด้วยนะฮะแล้วก็ที่สำคัญนะอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไปด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่นะฮะจากช่อง JOETHz นะก็อย่าลืมกดกันด้วยนะครับสวัสดีครับผม